สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้กลุ่มของเรานะครับ กลุ่มที่ห้าจะไปทำภารกิจที่รุ่นพี่เตรียมไว้ให้ ก็มีทั้งหมดกี่จุด สิบสอง จุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มภารกิจแรกจะไปที่ไหน ไปกันเลยครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ย
แล้วถ่ายไหมเมื่อกี้
mission ของเราคืออะไรนะคะ
อะไรนะครับ
เอา cut cut เอาไปสามสองหนึ่ง
เราก็ได้ mission มาแล้วนะครับ mission ของเราก็คือให้ทำท่าเสียงหิ่งห้อยอะไรสักอย่าง หิ่งห้อยมันมีเสียงด้วยเหรอครับทุกคน เกิดมาเคยได้ยินเสียงหิ่งห้อย มันจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับ นี่ เหมือนจะตก อันนี้คือ mission อะไรไม่รู้นะครับ ก็หิ่งห้อยก็ประมาณนี้แหละครับ
เขาให้รำไทย
ฮะ
ให้รำไทย
ทำท่ารำไทยรำไทยก็ได้
mission ของเราคืออะไรนะคะพี่โอ๊ค
mission คือรำไทย
ปึ๊บเลย
รำอย่างนี้ได้ไหม ภารกิจก็คือรำไทยนะก็ไม่ยากอ่ะไปหนึ่งสองสามเริ่ม อันนี้ก็คือ รำไทยเวอร์ชั่นหมอลำก็ ขอประมาณนี้แล้วกัน ก็น่าจะผ่านนะครับขอบคุณครับ ก็ mission นี้ พระภูมิก็คือรุ่นพี่ได้บอกว่าให้เราอธิษฐานขอพรอะไรก็ได้นะครับ ก็ไปเริ่มทำกันเลย
ไม่ใช่มันไม่ใช่หมายเป็นหินกลมๆอ่ะ
mission คือ
ให้หา สมุดที่มีรหัส
อ๋อ
ตึ๊ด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 
อ๋ออะไรสักอย่างหกหกอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราไปหากัน
นั่นแหละ
จะเจอหรือเปล่าไป เจอแล้ว เจอแล้วได้มาแล้ว mission ต่อไป mission ต่อไปก็คือป้ายคณะ อาจจะเดินซิ I love you คารุซาน และ mission นี้ก็คือถือว่าเป็น mission ที่ มีความสำคัญแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ ให้ขอพรกับ เจ้าฟ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ mission กันเลย ก็ mission นี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่ง mission นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ mission ต่อไปนั่นก็คือน่าจะเป็นตึกหกสิบปี เดี๋ยวจะมีอะไรรอเราอยู่ไปติดตามกัน ก็สำหรับ mission นี้เราได้รับ mission มาว่าให้ถ่ายแบบย้อนยุค ย้อนยุคของพวกเราคืออะไร น่าจะเป็นการ ถ่ายภาพแบบโบราณก็คือแบบยืนแบบเจ้าขุนอะไรประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายกันเลยไป ก็สำหรับ mission นี้ก็ผ่านไปอีกแล้ว
ไม่แต่เหมือนเพื่อนยังไม่ได้ไปเยอะอยู่นะ
ตอนนี้รู้สึกว่าแต่ละ mission นี่ มันจะเริ่มมีความแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทุกคนใช่เอ่อ mission ต่อไปจะมีอะไรรอเราอยู่ก็ไปติดตามชมกันนะครับ ไป บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความหักเฮาสองลงได้ ก็เห็นว่าร้องเพลงนี้เปิดคลิป ก็น่าจะรู้ว่าเรามาทำอะไรกัน ที่นี่คือ ลานพญานาคสำหรับ mission ของเราก็คือให้ร้องเพลงผสานเสียงเกี่ยวกับพญานาค แล้วก็ได้เตรียมบทเพลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ จะร้องให้ฟังครับ ไปฟังกันเลย ซ้ำบ่มีอิหยังมาพังทลาย ความหักเฮาสองลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม ก็แค่นี้ก็พอน่าจะรู้ไปแล้วว่า คือเพลงจากอะไรนะครับ ก็ขอบคุณครับ ที่หนึ่งก็มาถึงอีก หนึ่ง mission ของเรานั่นเอง คือ หน้าฟิตเนสเราได้รับ mission มาว่าให้ทำท่าออกกำลังกาย เดี๋ยวเราจะไป create กันว่ามันจะเป็นท่ายังไงนะ ไปรอชมกันดีกว่า ก็สำหรับ mission นี้ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราเหลืออีกแค่สอง mission ครับทุกคนอ้าวก็จะเสร็จแล้ว ต่อไปจะไปที่หลวงพ่อใหญ่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะก็เดินตามไป ไปกัน ก็มาถึงอีกหนึ่ง mission แล้วนะครับ ที่นี่ก็คือหลวงพ่อใหญ่ โดยเราได้รับ mission มาว่า ให้ขอพรเกี่ยวกับความรัก ก็สำหรับใครที่มี ความรักก็ขอให้สมหวังแล้วกันนะครับ ส่วนผมก็ น่าจะขอให้เจอความรักมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับไป
อ่า
เอาถ้าถ่ายเร็วนิด
ก็เสร็จไปอีกหนึ่ง mission เราเหลือ mission สุดท้ายแล้ววู้ฮู้
เย้
ก็คือ ที่ศูนย์ภาษา น่าจะเป็น mission ที่ยากที่สุดนะ เพราะว่ามันอยู่เกี่ยวกับภาษา เออ ก็รอดูแล้วกันว่าเราจะผ่านหรือเปล่านะครับทุกคน <laughs> Hello everyone, and now at the language center, this our last mission is speaking English. Okay, start. Hello, my name is Paladon Utama. My nickname O.
Hello, my name is Ingfa Angkawut. My nickname is Movie.
Hello, my name is Supatta Phathong. My nickname is Ploy.
Hello, my name is Rashid Chumra. My nickname Nas.
My favorite food is fried rice.
And Pad Thai.
And
And Papaya salad.
Okay, see you.
Bye bye.
Goodbye.
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ mission ที่เราได้ทำมาทั้งหมด สิบสอง mission นะครับทุกคนโอเคเราก็ผ่านความเหนื่อยมามากนะครับ เดินรอบมอ บอกเลยเลยว่าแบบเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมาก ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็รุ่นพี่นะครับ ที่คอยกำกับดูแลนะครับ ตลอด mission ก็เป็นอะไรที่ท้าทายนะครับ แล้วก็สนุกมาก ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่าคนที่ได้รับชมจะ
เป็นไงล่ะจบ
ก็สำหรับ mission ทั้งหมด
ต่อด้วย
ต่อเลยจะได้ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยฮะ
หวังว่า คนที่ได้รับชมนะครับ ก็จะมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับการ ทำ mission ของเรานะครับ ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ